โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม JADEBunzai ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Garry's Mod และ map ที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ก็คือ map จี เอ็ม Deja Vu นะครับแค่ชื่อ map ผมก็ได้ยินเสียงเพลงแล้ว
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street.
โอเคก็เข้ามาใน map แล้วกับ Horror Deja Vu นะครับไปสำรวจตรงนี้ไปไม่ได้แน่นอนเหมือนเราจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่ผมไม่รู้จักนะครับโอ้ล็อกหนังสือพิมพ์โทรศัพท์โอ้ตอนนี้แบบไม่มีอะไรเลยไม่มีไอคอนไม่มีอะไรเลยจริงๆอุ้ยล็อกเข้าไม่ได้โทรศัพท์อืมมันจะเป็นบ้านเราหรือโรงแรมสักอย่างนี่แหละล็อกน่าจะเป็นโรงแรมนะครับดูจากทรงแล้วล็อกแน่นอนอยู่แหละตรงนี้ไปได้คอมพิวเตอร์ทำอะไรไม่ได้เป็นแค่พอบโง่ๆแล้วทำไมกูกระตุกวะเฮ้ยมาจะเจออะไรก็ต้องเจอนะครับเอ๊ะข้างหน้ามีประตูแง้มนั่นใครน่ะใครแอบดูฉันอยู่น่ะฮะแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยโรคจิตพวกนี้ห้องนี้ไปได้แล้วห้องเนี้ยล็อกโอเคล็อกหมดเลยนะครับไปโอ้นี่ห้องเราเหรอเนี่ยหรูใช้ได้มีโต๊ะกินข้าวมีโซฟาโซฟามึงอะไรเนี่ยดูนั่นดูคนกินข้าวเหรอไม่น่าใช่น่าจะเป็นห้องรับแขกมากกว่าห้องรับแขกที่มีโต๊ะกินข้าวเออหรูดีว่ะชอบไม่ใช่แล้ววัดโตเลยห้องเก็บของอืมผมว่าวนลูปชัวร์โอเคน่าจะวนลูปแต่ปิดไม่ได้ด้วยล็อกโอเคมันวนลูปนะครับอือหือพระเจ้าเพลงเปลี่ยนอ้าวทำไมกูเข้าไม่ได้ปิดเพลงมันไปไม่ได้มันไม่ให้ไปโอเคผมว่ามีประเด็นแล้วเตรียมตัวฮะโอ้โหเปิดอย่างช้าๆแล้วมันก็จะพุ่งใส่หน้ากูใช่ไหมกูรู้ทันนะเว้ยมุกเนี้ย Come on baby ว่าไงให้กูเข้าได้ยังโอเคเข้าได้แล้วโอ้ยให้ไฟกูหน่อยก็ได้แม่ อันนี้เปิดไม่ได้เหมือนเดิมคอมพิวเตอร์ ก็ยังเหมือนเดิมยังใช้การไม่ได้ ผอมโง่ๆเปิดไม่ได้ โอ้ อันนี้เป็นห้องน้ำรอบนี้ เดี๋ยวดูข้างใต้ก่อนข้างใต้โล่งโจ้ง Yo what's up โว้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  คือต้องการอะไรมึงปวดขี้มึงก็ขี้ไปสิพวกเวรจะเคาะประตูทำห่าอะไรวะ แล้วนี่อะไรเนี่ย The mirror is hunt โอเคกระจกแม่ง คำสาปวะแล้วคือกูทำอะไรให้กูมองกระจกอะไรเงี้ยเหรอ ห้องเนี้ย โอเคไปได้ แวบ เฮ้ย เด็กดอก ฮัจ้า เอ้ยข้างหน้านั่นประตูเปิดใช่ไหม อันนี้ล็อกไปไม่ได้โอเคมีเก้าอี้วางอยู่กลางห้องมีประเด็นแน่นอน ไปไม่ได้โอเคมันอยากให้กูเข้าไปแหละไปวันแล้วก็ตามน้ำฮะ กูเข้ามาแล้ว ง้อน่ากลัวจังเลย <laughs> กูไปได้ยัง โอเคกูไปได้ละ อ้าวปิดไปได้ห่วย โอ้เฮ้ยออกได้แล้ว ไม่ใช่วะ เออทำดีไว้ทำดีทำดีชอบชอบชอบรู้สึก ตอนเข้าไปในห้องรู้สึกกลัวนิดๆแหละกูว่าคลิปนี้กูได้กรี๊ดแน่นอนอาจจะได้กรี๊ดเหมือนคลิป Haunted Hotel โอ้โหอะไรวะนะเหมือนก้อนอะไรสักอย่างกูเข้าไปได้ไหมเนี่ย ไม่ได้วะ ไม่ได้ไม่ได้เข้าไม่ได้ นบไปแค่ฉากอะเฮ้ยประตูเปิด อิสรภาพมึงแง้มมาขนาดนี้แล้วมันน่าจะให้กูออกเลยนะอ่ะ เอากูติด อ๋อมีคนเดินมา ซอมบี้นี่หว่า อ๋อปิดแล้ว โอเคอันนี้ล็อก คอมพิวเตอร์ ใช้ไม่ได้เหมือนเดิมตามนั้น ล็อก โอ้ย มาเปิดให้กูเข้าไปวะรอบนี้ โอเค จะไปไม่ได้ ว้าว มึงต้มอะไรวะ โอ้โหบ้านใครมีพัดลมเสียงดังแบบนี้แนะนำไม่ถอดออกครับน่าจะสนิมแดกแล้ว โอ้มีคนทำอะไรอยู่สักอย่าง เอาหัวโขกกำแพงเหรอ เข้าไปได้ไม่ให้กูเข้า ลบโอเคว่ามาแล้วใครถอดส้นตีนไปตรงนั้นวะอ่ะกูยืนข้างๆมัน อะ อะไรของมึงเนี่ย กูไปแล้วนะ ได้ยินเสียงไฟไหม้ห้องใครไฟไหม้วะ โอ้อยู่ดีก็มียูเซนโบวิ่งผ่านหน้ากู โอ้ เฮ้ย กูภัยเหรอ ใช่ป่ะ อ้าวแม่งหลับตาอยู่นี่หว่า อ๋อที่นี่เคยเกิดไฟไหม้แล้วก็น่าจะมีคนเสียชีวิต ตามนั้นมั้ง แต่ทำไมคนที่นี่หน้าตาเหมือนกันหมดเลยวะไม่รู้เหมือนกัน เออแล้วคอมพิวเตอร์ <laughs> กูยังจะห่วงคอมพิวเตอร์อีกเหรออ่ะกดกดไม่ติดโอเคไปเถอะ ไฟเบรกกูร่วงละ นี่เปิดไม่ได้เหมือนเดิมเฮ้ยกูไม่รู้ว่าแม่งเดินขึ้นได้ด้วย <laughs> ดึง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  อะไรวะอ๋อ ปิดได้ไหมปิดได้โอเคขอบคุณ นี่แหละที่กูต้องการอะไรอยู่ข้างหน้าวะ The hell is this โอเคหลุมศพเราเองนะฮะ ฮิว โอ้แม่งฝังกู อ๋อเดจาวู Thanks for playing โอเค จบแล้วกับ map แรก Check out my other map โอเคครับ เดี๋ยวไปเช็คให้ Feel free to donate ไม่มีตังค์ครับ ขอโทษด้วย ถ้าใครมีตังค์ก็ไป donate ในช่องเขาด้วยนะครับ แบบ เดจาวู search ใน Steam Workshop ของ Garry's Mod ฮะ แล้วก็ไป donate ซะ โอเค map ที่สองมีชื่อว่า Underneath the Dark นะครับแต่ทำไมเรื่องผมเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเลยเนี่ย โอเค command ตามกฎที่มันบอก Xbox Game Mode ศูนย์อ้าวไม่มี อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ Game Mode God Mode Do not no clip ห้ามใช้อาวุธปืน แล้วก็ type the command in the console นี่ตามนี้คือ do not use the flashlight กูจะมองเห็นไหมเนี่ย โอเค for the best experiment play in the dark with the headphone turn the volume the way up โอเคแป๊บนึงนะอ่ะเอาเป็น อ่าเพิ่มมาครึ่งหนึ่งพอ แค่นี้หูกูก็จะแตกแล้ว The ruler are damn important โอเคเขาบอกว่าไปเล่นในความมืดใช่ไหมเดี๋ยวปิดไฟแป๊บนึง โอเค มาผมปิดไฟเรียบร้อยแล้ว ไม่เห็นหรอกแต่ว่าผมปิดไฟแล้วจริงๆนะครับ เชื่อผมหน่อย <laughs> ไม่มีกล้องหน้าเปิดกล้องไม่เป็น โอเค เริ่มเลยก็แต่เสียงอะไรวะตั้งแต่ตะกี้แล้ว เสียงอะไรวะ โอ้เหมือนจะเป็นโรงหนังนะทำไมแม่งมีแต่หนังสยองขวัญวะ โอ้ยรำคาญโว้ย You need a ticket to go through here ได้จากไหนวะ นี่ปะ เออ นี่ไง เออโรงหนังสองห้องที่นั่ง สอง บี โอเค สอง บี สอง บี เอ่อ ด้านซ้ายแถวที่สองโอเคน่าจะประมาณ ประมาณนี้ โอเค Play exit during the movie โอเคแป๊บนึงกูไปห้องน้ำแป๊บ เสียง รำคาญ เออรู้แล้วแป๊บนึง โอเคมาดู โอ้ยเสียงโคตรดังเลย เดี๋ยวกูนั่งดูอเมริกาปล่อยกระสวยอวกาศและชิบหาย อ้าวดับ แล้วเสียงอะไรวะเนี่ย อ่าชิบหายแล้วอ่ะบอกได้ยัง อ่าสิบ บอกแล้วกัน หมดแล้วเนาะ อ่า Jesus Christ อ่าล่าชิบหายแล้วเรามีปัญหาแล้วท่านผู้ชมเฮ้ยคนฉายหนังปิดได้แล้ววู้ อ้าวไปเอาเอาไงกูเนี่ยกูต้องดูไปเรื่อยๆเหรอหรือยังไง เปิดอ้อเปิดได้ละโอเคมือลงมือลง ไปหนึ่งนะกูเปิดไฟดีกว่ากูแสบตาชิบหายเลยโอเคดีขึ้นหน่อยอย่าหาทำนั่นท่านผู้ชมในเกมในความมืดแสบตาชิบเป่งเลยไปได้ยัง ยังแล้ว โอ้มีประตูด้วยเฮ้ยตกใจ นี้ไปไม่ได้มันไม่ให้กูไป แป๊บนะแป๊บนะจ๊ะคนดีขอเวลาให้พี่หน่อย หืมอ๋อกุญแจ โอเคได้กุญแจมาแล้ว ขายหน่อย เออ โอ้ what the hell is this เปิดไม่ได้ เฮ้ยแม่แม่แม่ jump scare เล็กน้อยถึงปานกลางฮ่าฮ่ามาดิ Come on baby no it's the eight here โอเคกระทืบซ้ำอืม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 กระทืบซ้ำกระทืบซ้ำ jump scare ใส่กูฮะกระทืบซ้ำกระทืบซ้ำอีแม่ง โอเคออกมาโรงหนังหลักแล้ว เอ่อ สงสัยแม่งแปะกาวไม่ดี โอ้ย อ๋อแม่งเป็นทุกอันเลยเปิดเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ อ้าวไม่มาแล้ววะ <laughs> Developer อะไรอ่ะ โอ้โห พวกมึงทำอะไรกันเนี่ยจัดปาร์ตี้ชาวล็อกกันอยู่หรือไงเนี่ยทำไมมันร้อนแรงขนาดนี้วะแล้วแล้วไอ้นี่หนึ่งอ่ะเปิดได้ไหม เปิดเปิดไม่ได้นะครับเป็นฉากโง่ๆ โอเคกูไปแล้วนะกูไปแล้วนะบาย อ่าไปไม่ได้มันไม่ให้กูไป อันนี้กูไปได้โอเค เอ่อนบขึ้นไม่ได้ The hell is this เสียงอะไร We need something to break the planks โอเคอืมอะไรนะชัดเจนนะมันมีคน ขอยืมหน่อย โอเคลงละ โอ้โห พี เอ็น จี โง่ๆมาเลยมึงน่ากลัวจังโอ้โหท่อ ป้ายหล่นโอเคขอบคุณ อ่ะ อ่ะแม่งแปะคืนได้ด้วยบักแดดโอเคช่างมัน เปิดประตู อะไรอะท่อเหรอ โอเคมาคือท่อครับ โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นตรงนี้มีรูทำลายได้ไหมวะอ๋อไม่ใช่เอามาประกอบกันกูนึกว่าทำลายได้ห่วย ไม่มีโอเค แม่งเป็นโรคอะไรชอบพุ่งใส่หน้ากูเนี่ยเอ้ยมืด อ่ะมองไม่เห็นอะไรเลย เปิดไม่ได้ไม่มีไฟห่วย ข้างในมีของแล้วฝั่งนู้นนะ ข้างบน คืออะไรนี่ อืม โอ้ยเนาะ กูแล้วมันต้องไม่ให้กูดีๆไอ้ โอเคขอบคุณที่เปิดไฟให้กูมืดชิบเป่งเลย โอ้โหโหลดโหลดผีใช่ไหมเนี่ยโหลดผีใช่ไหมมันก็ตกอย่างนี้โหลดผีใช่ไหมฮะ ไอ้บ้าโอเคมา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 ข้ามอนโชว์ของให้กูดูหน่อย อะไรวะ ไม่มองไม่ทัน เอ้ยอย่าทำไมทำไมห้องน้ำมีรูด้วยวะเนี่ย นี่มัน Prison Break in Gmod ได้ไงวะเนี่ย <laughs> เสียงเฮลิคอปเตอร์ โอ้ยมองไม่เห็นโว้ย โอเค อ๋อกูล่วง โอ้มึงกูล่วงเอาใหม่ก็ได้ ฮึบส่งอ๋ออย่างนี้ได้ อย่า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 ลวกขอละกูเกลียดวิ่งใหม่ หย่อนลงไปแล้ว โอ้ยเจ็บอ้าวแม่งหย่อนลงเข้ากุพอดีโถ อ๋อเปิดไฟได้ห่วย อันนี้ล็อก ประตู กระโหลก แม่ใครเอามาไว้ในนี้วะ โอ้โหโอเคมีไฟอยู่ เราจะพึ่งพาได้ แม่ขาชาชิบเป๋งเลยนี่ห้องอะไรวะโอ้ แล้วเนี่ยอันนี้ไปไม่ได้นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ครับเนี่ย อ๋อเสียงพวกมึงใช่ไหมเนี่ยโอเค ว่าอยู่เสียงอะไรวะ แม่งดังไม่เลิกเลย หกดอก เว้ยอย่าไปไม่ได้ ทำอะไรเนี่ยปิดประตูอ่ะ อ่ะปิดปิดปิด ปิดปิดกด กดนบไม่ใช่วะอ่า เอฟ สี่ ซี สาม บี ห้า นอกนั้นอ่านไม่ออกไม่เขียนยังไงของมันวะเนี่ยกูต้องเข้าไปอยู่อะไรเงี้ยเหรอกู กูกูลาแค่ได้ไหมเนี่ย ไม่ใช่วะโอเค บันไดก็ไม่ได้ไง ข้างในนั้นมีกุญแจ โอ้แม่งพังงี้ได้เลยโอ้โหคิดตั้งนาน โอเคขอหน่อย นี่อะไรวะอ๋อตู้เอ่อไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ ดอพุ่งใส่หน้ากูอีกแล้ว โอเคกลับมาที่เดิมไขกุญแจ Give it boys อ่าโอเคมาน่าจะครบแล้วนี่ใส่เลย โอ้ยคันหู ไม่ใช่คันหูคันคออะไรแล้วไงต่อ เปิดไฟ แล้วมันก็จะสว่างขึ้นใช่ไหม โอเคสว่างขึ้น yes สว่างแล้ว แล้วทำไมกูไปไม่ได้วะต้องบอกให้โหลดเสร็จก่อนเหรอ โอเคเข้าได้แหละอ่ะแม่งเตรียมเตรียมตัวฮะมันต้องพุ่งใส่หน้ากูไม่ใช่เว้ยโอ้แม่งช่องแอร์ใหญ่มาก เฮ้ยรอเสร็จก่อนโอเคไปได้ ฮึบ อู้ใจเย็นนะคุณนายต่างคนต่างอยู่เถอะ โอเคโยนทิ้ง โอเคเปิดให้คุณเลยขอบคุณมาก อะไรวะเนี่ย เปิดไม่ได้ โอเคกูเดินไปแล้วนะกูขอนะ ให้กูผ่านนะโอเค เปิดไฟแล้วกูไปละบาย โอ้ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยทางนี้ปะวะ อ๋อทางนี้ทางนี้ โอ้ต้อนรับกูเลยกูไม่ขึ้นไปหรอกกูลงก็ได้ โอ้ กุญแจ กิบิเด็ด อือหือเอานิ้วกลางไปแดก มองไม่เห็นเลยตอนเนี้ยนี่อะไรวะ different keyhole โอเค ต้องไปหาคีย์ใช่ไหมเนี่ยกูขอไฟฉายไม่ได้เลยเฮ้ยมองไม่เห็นเออตัวอะไรวะเนี่ยโอเคมันจะต้องอาศัยจากการฟังเสียงเอานะฟังเสียงจากไอ้นั่นแหละแหละโอ้ย เดือดเอ้ย โอ้โห อ่าถอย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  โอเคได้อีกอันหนึ่งอ๋อไอ้คนมืดเลยโอ้โหแม่งมืดชิบหาย อ่ะกูหลงเปิดอ่า brightness หน่อยได้ไหมเพิ่ม brightness นี่ก็เพิ่มสุดแล้วนี่หว่าโอเคมาตั้งใจตั้งใจสู้ๆนายทำได้ทาเคชิประเด็นคือกูไม่ได้ชื่อทาเคชิเล่นอะไรเนี่ยโอ้มึงเป็นโรคอะไรเดินอยู่แถวนั้นเนี่ยเดินอยู่ที่เดียวนะเดียวไอ้ที่มึงจะเดินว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 นหน่อยแม่งไม่เดินแม่งเดินอยู่แค่นั้นนะแล้วก็มองไม่เห็นมึงด้วยไอ้หน้าส้นตีน เอ้ยอ๋อนี่ไงมีไฟโอ้โหแม่งไม่เห็นกุญแจกุญแจแม่งมีไฟก็ไม่บอกโหงมหาในความมืดตั้งนานอย่าบอกอะไรให้ผู้เล่นหาเองสิเออหาแปลกๆโอเคขอบคุณมากที่ให้ไฟกูขอบคุณจริงๆวันนึงวันนึงอย่าเพิ่งเข้าไป กูขอละ เดี๋ยวไปหยิบไฟไปหยิบไฟไปหยิบไฟไฟอยู่นี่ฟูโอเคมันอยู่นู่นกูเห็นละ กุญแจเอ้ยกูเจอละ โอเคกูทิ้งไฟเลยแล้วก็เดินตรงไปเลยเพราะกูรู้มึงไม่เข้าซอยนี้หรอก <laughs> โอเคได้ละครบทั้งสี่อัน แล้วไง เดี๋ยววิ่งไปเอาไฟไปนึงโอเคได้ไฟมาแล้วยาฮู อ้าวไฟหายให้กูใช้ห่วย เอ่อ ให้กู พากลัวเหรออ๋อไม่ใช่
Hi player, I'm the developer of this map, and by finding this room, you have finished it. So please step on this platform.
ก็เก่งรอแล้ว
Well done! And because it's you, I will hand over some presents. They're right behind this monitor.
โอ้ว้าวอะไรวะเนี่ยข้างหน้า
Here you have it, a nice, hot and delightful fire where you can burn your body and kill yourself to death. Enjoy it! I created it especially for you! But after all, I think we both...
เอ้าอะไรของมึงเนี่ย
Really? This is really happening. Okay. That was not planned. Um, but of course, I have a plan B. So, if you mind to come down here and I will beat your ass.
หืม
I can proudly present the fighting area.
เดี๋ยว
So grab yourself a gun and I think we start. So,
อ๋อ
die!
ปืน yes อย่าโอ้ ตาย โอ้ยแมวชนะ อะไรอะโอเคนี่คืออะไรเวลาที่กูใช้ไปเหรอ Thanks for playing โอเคหมายที่สามมีชื่อว่า Awakening of Popis นะครับว่าแล้วก็มาดูกันเลยดีกว่า I'm watching you โอเคฉันจับตาดูแกอยู่ ห้าสองห้าสองสี่โอเคจำตัวเลขไว้ออกไปได้จิบหายแล้วไงเปิดไฟฉายได้ อ่า don't open the door don't open the door don't door อ่ะไม่ออก don't release อ่า เอ้ย อะไรวะ กูยังดูไม่เสร็จเลย don't release Arcus Arcus ตัวอะไรวะเปิดไม่ออก endless pain ความเจ็บปวดไม่มีสิ้นสุด โอเค ผมแปลได้เป็นบางคำ what the f Enter the darkness แล้วไหนคือ dark แล้วไหน darkness มึงเนี่ยมาถึงห้องคุกรอ อ่ะได้ไปรู้มันวิ่งได้เนี่ย อ่ะอ่ะวิ่ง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  เอ้ย เสียงดัง สวัสดี โอเคดูเหมือนจะมีประเด็น เทเลยนะมึง Open the gate อืม ห้องแรก ห้องสอง โอ้โห อันนี้ล็อก น่าจะต้องหาคีย์การ์ด Complete Evil Eternity the gate will open a purpose will be awoken อย่างเงี้ยเหรอ อันนี้ไปไม่ได้ อันนี้ไปได้ โอ้โห ห้องนี้น่าไปวะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปแล้วกัน อันนี้ไปไม่ได้ นั่นแหละวะ อ๋อ คืออะไรไม่รู้ อืม เอาห้องนี้ก่อนเลยแล้วกัน กูลัดทาง <laughs> ห้องอะไรนี่ Only สาม of สี่ can raise this evil from his person ไปไม่ได้ โอเค มันต้องไปห้องแรกก่อนใช่ไหมเนี่ย Where from the Trinity evil still in the earth dead to the world หืม โอเคเราจะต้องไปทำอันหนึ่งกับอันสองก่อนนะครับ อันแรก ซึ่งก็คือห้องตรงข้ามเรานั่นเอง ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะให้พากลัวเหรอ ไม่เอาสิ ห้องห้องสองล่ะ ทางลับ โอเค น้ำลายกระเด็น โอเค ไปห้องแรกก็ได้ แม่งเอ้ย มันต้องทำไงวะเนี่ย กูไม่เห็นทางไปต่อเลย มืดเหลือเกิน เอาเฮ้ย เอาแม่งขังกู โอ้ อ๋อ นี่เหรอที่บอกว่า I'm watching you นี่คือดูจากตรงนี้หรอกเลยอย่าบอกนะมันดูกูอยู่อะเสียงเพลงเงียบหนึ่ง หูกูจะหนวก อ่ะ เอาละ โอ้ คอมไบ Remember me จำฉันได้ไหม โอเค จำไม่ได้ครับ กูเพิ่งมาเล่น โอเค นี่ไปได้ ไป ว้าว โอเค ได้มาแล้ว ใส่ ได้ยัง Nope Nope ไอ้ข้างล่างนั่นอะไรวะ หยิบไม่ได้ โอเค Nope ไม่ได้วะ กลับไปห้องเดิมได้ไหม ไม่ได้ มันล็อกเลย ชิบหายแล้วหลงทางเกมมิ่ง อ่ะ ไหนก็โดดลงไปดิ เย้ยอ๋อ โอเค โนคลิปขึ้นไปได้ ขอบคุณมาก เอาละหลงทางเกมมิ่งแป๊บนึง Red from the Trinity evil still this world Red โอเค ได้ละ The seal has been lifted โอเค อันนี้ผมไม่ได้ดูมานะครับ อันนี้ลองเดามั่วๆเอา อ่า นี่ไง ยุ้ย โอเค กูขอของหน่อย ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ นี่แหละวะ Pyrotechnic Locker โอเค คือหาอะไรไม่รู้ โอ้ ห้องมืด ดูทีวี ไม่ได้ อืม กูเห็นนะเว้ยตะกี้เนี่ย ไปได้ไหม ไม่ได้ We are in hell God help us อะไรวะ ไปไม่ได้ โอเค เปิดได้ แล้วไอ้ทางนู้น เอ้ย กุญแจ นั่นไม่ใช่กุญแจ นั่นปืน กูเก็บได้ไหม <laughs> เก็บไม่ได้ ห่วย นี่อะไรวะ อ่าง อุ้ย ตกใจงานตัวเอง แม่เว้ย โอเค กูว่ามี ไม่มี โอเค กูนึกว่าจะมี jump scare ถือว่าดีแล้ว รูปมึงน่ากลัวจังวะ รูปอะไรวะเนี่ย โอ้โห ไปได้เรื่อยๆเว้ย หน้าต่าง มีแต่ความมืดเนี่ย แล้วไปไม่ได้ ไม่ให้ไป โอเคเตรียมตัว ไม่มี เอ้ย เลย โอ้ไม่ไฟ โอเคขอบคุณที่ขับผ่านมา นี่อะไรเนี่ย อ่าสวัสดี คอมไบ My body is a prison ร่างกายของฉันคือคุก เปิดได้ ทางสว่าง ไม่สว่าง โอเคขอบคุณที่ให้แสงสว่าง โอ้ มันเผาทิ้งด้วยเว้ย เฮ้ย ขอ โอเคขอบคุณ กูไปละบาย อ้าว แม่งทิ้งกูไปแล้ว โอเค เปิดแล้วหวัดดี แม่ ยืนเท่เชียว
Damn, it feels good to be a gangster.
I am free โอเค Hearth Labyrinth อะไรวะเนี่ย โอ้ ชิบหายแล้ว เขาวงกต ทางตัน อืม หลงทางไงกู ตันอิชิตันเกลือไม่ใช่ เล่นมุกอะไรวะเนี่ย เอ่อ หลงทางเกมมิ่งปะนี่เฮ้ย มีรูป แต่ไม่มีอะไรเลย กดไม่ได้ โอเค The door is locked ห่วย ประตูล็อกว่ะ ต้องหาทางอื่นยื้อแม่ง ambient มึงจะดังไปไหนวะ โอเค นี่ทางที่เราเข้ามา นี่ก่อนเลย อืม มันวน โอเค ไม่วนดีกว่า รูป จำไว้จำไว้เผื่อจะเป็นคีย์อะไรสักอย่าง เอ่อ เครื่องปั่นไฟ อ้าว เปิดสิ กูพลาดอะไรไปเปล่าวะ อ๋อ โอเค ยังเปิดไม่ครบ โอเค ได้ละ โอ้ You suffer the same fate. Father, forgive them for they don't know what they are doing. โอเค Look this civil อ่านไม่ออก โอเค ข้างในน่าจะเป็น อู้แม่ง ปิดไฟด้วยเว้ย อ่ะ Crossroad Memory อ๋ออลังการเว้ย เปิดได้ โอ้โห ไปกู้ โอ้โห มึงล้ำสมัยจังวะ นี่ไมโครเวฟ อะ เอา เอาแม่ง อะไรวะ กูโยนใส่แป๊บเดียวแม่งกระเด็นใส่หน้ากูตายเลย โถ่เอ้ย แล้วไงมึงเป็นอะไรกับกูบ้างเนี่ยเฮ้ยหืมทำไมตรงนั้นมีรูเก็บของไปดิ
Tactical nuke incoming!
เนี่ย ที่ไหนวะ ข้างล่างมีทางลง อะไรวะเนี่ย เราเป็นตัวอะไร เราคือใคร แล้วเรามาทำอะไรที่นี่ อ๋อ โอ้ ปราสาทว่ะ โอเค ไม่ใช่ปราสาท โบสถ์ ไม่ให้กูมองเป็นปราสาทเฉยเลย หืมตะกี้เหมือนคนนั่งอยู่ หัวดอ โอเค แล้วไงต่อ แซด ปืน หืมสวัสดี The darkness is away all light อ่าฮะ Your world is on the edge of collapsing. Your soul is being tortured. อือฮึโอ้ย ไม่มองตามปืนด้วยกูด้วยวะไปแล้วเหรอ Allow me to demonstrate โอเค Enter โอ้โห อลังการเว้ย The City of the Doom เพลงแม่งได้วะ The Awakening of Apophis งา เพลงแม่งได้วะ Map by Map made by Titsumuku โอเค ขอบคุณครับ Thank everybody for the support โอเค ก็ไปติดตามเขาด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจ โอเค ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย